สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องตาลนะคะ กับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้น้องตาลก็พามาดูที่ดินเปล่านะคะ ก็ป้ามันย่ามขึ้นลกนิดนึงเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเรารื้อป่านี้ออกนะ มันก็จะเห็นโครงการ แต่ตอนเนี้ยคือสภาพคือมันเป็นป่า ที่ดินตรงนี้จะห่างจากถนนลาดยางที่จะไปชะอำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเราจากถนนลาดยางมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเป็นถนนหินคลุกนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้ห่างจากหาดชะอำประมาณ หกกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็สามารถจะไปตลาดชะอำก็ได้ก็ เจ็ด กิโลนะคะ หรือว่าเซเว่นใกล้ๆนี่ก็ประมาณ สี่ กิโลนะคะ หรือหาดชะอำอยากไปไม่ไม่อยากไปหาดชะอำอยากไปหาดบางเกตก็ สี่ กิโลเหมือนกันนะคะ หน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ลึก ลึก สิบหก เมตรนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปแปลงให้ตรงนี้นะคะ เผื่อคนดูไม่เป็นนะคะ แบบนี้ก็เดี๋ยวขึ้นรูปแปลงให้ตรงนี้เลยจริงๆ เดี๋ยวน้องตาลจะถ่ายทางเข้าออกให้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายทางออกไปเนี่ย แล้วก็จะวิ่งไปที่โครงการให้นะว่าโครงการมันอยู่ข้างๆจริงไหมนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินออกจากที่ดินนะคะ อันนี้นี่เป็นทางหินคลุกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเรื่องน้ำเรื่องไฟนี่จะต้องเดินจากถนนลาดยางเนี่ยเข้าไปข้างในนะ นี่เห็นไหม อุ้ย เนี่ยทางขวานี่เป็นโครงการแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าว่าเปิดป่ามาเนี่ยก็จะเห็นเขานางพานุรัตน์หมดเลยนะคะ นี่โครงการนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนลาดยางนะ เดี๋ยวน้องตาลจะให้ดูนะคะ ว่าฝั่งไหนไปที่ไหนบ้าง นี่นะคะ เดินออกมาก็เป็นถนนลาดยางแล้วนะ ทางขวานี้ ไปหนองตะพดนะคะ ไปหนองตะพดไปออกชะอำได้นะคะ ไปหาดบางเกตได้แล้วก็ ไปเซเว่นก็ได้นะคะ หรือว่า แล้วก็กลับมาทางขวานี้นะคะอีทางซ้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงการเนาะ เป็นโครงการแล้วก็ทางนี้จะไปออกถนนเพชรเกษมก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครจะไปท่ายางนะคะ ก็จะไปทางนี้เร็วกว่านะคะ เร็วกว่าออกทางขวาเมื่อกี้นะ นี่ อันนี้ก็โครงการนะคะ น้องตาลให้ดูแบบนี้พอ โอเค ให้ดูนะ ว่ามันอยู่ใกล้โครงการนะคะ แล้วก็ออกไปตรงไปตรงที่รถวิ่งเนี่ย เป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านคนเยอะมากเลย ไม่ได้เปลี่ยวขนาดนั้นนะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ น้องตาลก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ห้าสิบตาราง ห้าสิบสี่ตารางวา ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้น้องตาลขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องตาลด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ